เจาะเรื่องเล่า
เนสเล่คอฟฟี่เมทซอย ความนุ่มละมุนที่ลงตัว
คุณผู้ชมคะผู้หญิงอย่างเรานะคะ ควรใส่ใจเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็การดูแลรูปร่างค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเรามีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะขอแนะนำนะคะ Nestle Coffee Mate Soy ค่ะ นอกจากที่เขาจะผลิตจากถั่วเหลืองแล้วนะคะ ก็ยังมีประโยชน์จากโอเมก้า 3 6 และก็ 9 ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าประโยชน์ของโอเมก้า 3 6 และ 9 เนี่ยมีมากขนาดไหน ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะนะคะโอเมก้า 3 เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของสายตาสมองนะคะ แล้วก็โอเมก้า 6 ค่ะ จะลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันในเลือดนะคะ ฟื้นฟูผิวแห้งให้มีความชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ และส่วนโอเมก้า 9 ค่ะ จะลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ยังปราศจากคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ
ที่พี่แหม่มพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ คุณประโยชน์ทั้งหมดมีเฉพาะแค่ใน Nestle Coffee Mate Soy เท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟก็ไม่ต้องกังวลใจกันไปนะคะ เพราะว่าแค่ดื่มคู่กับกาแฟ Nestle Coffee Mate Soy เนี่ยนะคะ ก็ครบเครื่องแล้วนะคะ นอกจากจะได้เรื่องสุขภาพแล้วยังช่วยเพิ่มอรรถรสในการดื่มกาแฟให้คุณผู้ชมด้วย รสชาติกลมกล่อมหอมนะคะแล้วก็นุ่มละมุนนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มอบความสุขให้กับกาแฟแก้วโปรดนะคะ ตอบโจทย์คนที่ใส่ใจดูแลสุขภาพอย่างเราๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณ Coffee Mate Soy ความนุ่มละมุนที่ลงตัวค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับพิธีกรรายการ Cover Diver ทางช่อง X Channel ค่ะ น้องโดมน้องตั้มน้องกิ่งน้องดิว สวัสดีค่ะ
อัดอยู่นาน ไม่พี่ก็เห็นเขา
ข้อมูลเยอะ
เขาล่าเริงมากอ่ะ
คือขำเสียงเอฟเฟกต์รายการนี้ คือแบบโอ้แบบโอ้แบบ
มาทั้งสวนนะ
เหมือน
อย่าให้ไปเห็นในรายการ Cover Diver นะ
มีไหม
มีเหมือนกัน
ในรายการมี sound ไหม
ยิ่งกว่านี้ค่ะ
เสียงโขลงช้างเสียงอะไรเงี้ย
ตายแล้ว
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ต้องใช้แบบว่า sound effect นะเขาทำเองได้
เขาทำกันเองเลยใช่ไหม
กับพี่โดมนี่
เห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยว
ส่งอะไรก็ได้หมดอ่ะ
วันนี้เรามาตกลงกันก่อนว่า Cover Diver จะมาปะทะสองสาวเล่าเรื่อง อย่าห้ามปล่อยให้เงียบแม้แต่วินาทีเดียวอ้าวทำไมอ่ะ
เสียงเพลงหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
เป็นเสียงเพลงหรือเปล่าคะ
ได้หมด
ครับ พี่แหม่มตกตุ้มล่วงอยู่ ตุ้มล่วง
รายการสด
เดี๋ยวผมเก็บตุ้มให้ก่อน
อุ๊ยตายตายแล้วน่ารัก
ตุ้มครับ
แค่ต้องหูร่วงอยู่ก็ไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอครับ
เรียกว่าหูดับหูดับกันไปเลยสมองพี่แบบไม่คิดอะไรแล้วนะคะห่วงว่าเพชรจะแตก
นะ
ค่ะ
ถามคำ ถามแรกเลยทำรายการนี้ด้วยกันรู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะน้องโดมก่อน
ดีครับดี
อ่ะทำไมมันเป็นอย่างสั้นอย่างนั้นนะ
เสียงน้องดูแปลกๆนะคะ
ไม่โอเคเหรอครับ
ไม่โอเค
ดีครับสนุกดีครับสนุกดีสนุกดีเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าพอทำด้วยกันแล้วมันจะ รับส่งกันมันจะเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรขนาดนี้ใช่สนุกสนานดีครับผม
ก็เหมือนกันครับรู้สึกว่ามาทำรายการนี้มันเหมือนไม่ได้มาทำงานมันเหมือน
มาคุย
มาสนุกมาคุยกันแล้วก็มาแชร์สิ่งดีๆให้กับคนที่ฟังเพลง
ดีเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง
ดีไหม
เรามีตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูด้วยนะ
ใหญ่โตมโหฬารมาก
กันขนาดนั้นเลย
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นตัวของตัวเองเลย
พูดเลยว่าคุณครูสอนโยคะต้องดูท่าผม เมื่อยตัวมาก
อันนี้กิ่งทำผมคุณสุมณีด้วยนะทรงนี้
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ละอาทิตย์เนี่ยผม
ผมกิ่งจะเปลี่ยนทรงไปเรื่อยๆนะคะ
มาที่น้องกิ่ง
พี่ดิวอ่ะพี่กิ่งว่าไง
น้องกิ่งรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาเจอกับน้องๆ เพราะว่าอย่างโดมกับน้องตั้มเนี่ยคือเป็นพิธีกรครั้งแรกด้วยแต่เก่งมากสุดๆเราเข้าหากันได้ดีมากก็ happy
นะคะพี่ดิวอ่ะพี่ดิว
ตอนแรกดีใจครับ
อ้าวตอนนี้
แสดงว่าตอนหลังๆเริ่มไม่
ตอนนี้ดีใจมากครับผมจริงๆแต่ละคนที่เขาเก่งอยู่นะตอนแรกก็โดมตั้มก็จะออกตัวก่อนนะว่าผมเป็นพิธีกรใหม่ครับผมไม่เก่งไปไปมาผมแย่งพูดไม่ทัน
นั่นไง
จริง
โอ้โหมีคนแย่ง
ถามว่าพูดเนี่ยได้สาระไหม ได้บ้างเบาๆ
เนี่ย
แต่ว่าสนุกมาก
สนุกมาก พี่ถามหน่อยว่ารายการนี้เป็นรายการยังไงสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยดู
ก็
เล่าให้ฟังหน่อย
ง่ายๆเลยก็เป็นรายการที่สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงก็จะมีเพลงให้ได้ฟังกันเยอะแยะมากมาย แต่ว่านอกจากเพลงจากศิลปินต้นฉบับแล้วเนี่ยเรายังเอาเพลงของเขามาร้องในแบบฉบับพวกเราด้วย เป็นการเอามา cover ซึ่งทุกวันนี้มันฮิตมากการเอามา cover เพลงนะครับแล้วก็4คนก็เอามาร้องในสไตล์ของพวกเราเองก็มาร้องแบบอาจจะเอาเพลงเร็วมาทำเพลงช้าเพลงช้ามาตีความใหม่อะไรเงี้ยซึ่งแตกต่างกันออกไป
อยากให้แบบว่าลองอ่ะขอยกตัวอย่างหน่อยอยากเห็นหน้า
สักนิด
ว่าเป็นยังไงในรายการจะ
เอาเลยไหม
เพลงที่กำลังดัง
เพลงนี้เลยเพลงประกอบภาพยนตร์
มา
คิดถึงวิทยา
one
one two one two three
ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอกสิ่งนั้นที่เธอสัมผัสเราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างเราอาจไม่เห็นมันด้วยตาแต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
ขอบคุณครับ
เพลงก่อนที่น้องๆจะแบบว่ามาโชว์กันในรายการอย่างเงี้ยค่ะ มีการได้ซ้อมกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าแบบไปสดๆกันตรงนั้นเลยหน้างานเลย
คือต้องบอกว่า
ค่ะ
ต้องยกเครดิตส่วนใหญ่ให้กับน้องโดม
ใช่
คือโดมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดีไซน์ว่าเราจะ cover แบบไหน
ร้องเพลงยังไง
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะมากก็จะแบบว่าชอบดีไซน์ที่แบบว่าออกแบบแปลกๆอะไรมาตลอด คือจะเปลี่ยนเพลงเดิมให้เป็นเพลงใหม่ไปเลย
เป็นคนคิดโจทย์
แล้วแปลกนี่ดีไหมคะ
ดี
ดีมาก
ดีมากมันดีเวอร์ครับผมดีเวอร์ด้วย
ดีเวอร์
คือโดมก็แบบว่าไปคิดมาว่าเอ้ยจะเอาแบบว่าคือจะมีโจทย์ให้ก่อนว่าจะเป็นทำเพลงนี้
ประมาณ
เราจะมีไลน์กลุ่มกันแล้วก็จะปรึกษาว่าร้องเพลงไหนดีคุยกันคุยกันแล้ว
เลือกเพลงกันก่อน
เสนอมาเสนอมา
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาคุยกันอีกทีนึงว่าแบบเฮ้ยเราชอบเหมือนกันไหมหรืออยากจะใส่อะไรของตัวเองเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะก็ได้โชว์มาที่ดี
ใช่
ก็ไม่ง่ายนะจ๊ะเตรียมกันสักพักหนึ่งเนาะ
นิดนึงครับผม
ครับ
นะคะ
แต่ว่าไม่ใช่แค่เราที่ cover อย่างเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะ
เราจะมีแก๊งสองแก๊งที่ cover เหมือนกัน
อะไรอะยังไงอะ
คือมีแก๊งพิเศษประจำรายการด้วยมีสองแก๊งครับ
ค่ะ
มีแก๊ง
รอดอร้องดี
อ่า
กับโชว์เกิร์ลโชว์เกิร์ล
คือยังไงแก๊งรอดอกับร้องดีกับโชว์เกิร์ลนี่คือยังไงอะ
ก็ปกติถ้าเกิดว่าใครมองคิดจินตนาการว่าเวลาทหารรอดอ
เหล่าทหาร
ก็คือจะวิ่งแบบแล้วร้องเพลงไปด้วยใช่ไหม
2 3 4
รอดอ
อะไรอย่างงี้
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยอย่างนี้
พี่โดมนี่ผมว่า29ก็เหนื่อยแล้วนะ
เอาผ่านไป
ซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับว่าเขาก็น่าจะแข็งแรงแล้วก็แบบร้องเพลงได้ดีแล้วก็สามัคคีกันเลยค่ะ ก็จะเป็นแก๊งรอดอที่มา cover
ใช่ เราก็ไปคัดรอดอที่หนึ่งเลยหน้าตาดี
หน้าตาดี
ร้องเพลงดี
ใช่
เล่นดนตรีพอได้
ถูกต้อง
แล้ว
ไม่ได้เป็นศิลปินเป็นอะไรเป็นรอดอ
เป็นรอดอ
รอดอครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นนักเรียนรอดอจริงๆเหรอ
ก็จะเป็นแบบเป็นแก๊งวัยรุ่น
เราแก๊งวัย
แก๊งวัยรุ่นที่ใส่ชุดรอดอ
คือมาร่วมร้องในรายการด้วย
ไม่ต้องร้องในรายการครับผมเขาจะไปร้องนอกสถานที่
เขาจะทำโชว์ของเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็
Outdoor
outdoor cover ในรายการเป็นให้หน้าที่ของพวกเรา
ครับผม
ใช่
ไม่ควรมาแย่งงานพวกเรา
ไม่ควรมาแย่งที่เรา
แล้วโชว์ล่ะ
เราตกงานกันเต็มที่
แล้วโชว์ล่ะ
Show Girl Show Girl ก็จะเป็นแบบเหล่าผู้หญิง
ลองนึกถึงพวก Dream Girls อะไรอย่างเงี้ย
สวยๆ
ใส่ชุดเลื่อมๆมีไฟจับ follow นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพแบบโชว์โชว์หน่อย
ก็จะอยู่ข้างนอกเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องครับ
ซึ่งจะมีทุกในทุกแบบว่าทุกวันที่มีรายการอย่างนี้
ทุกๆสัปดาห์เลย
ทุกๆสัปดาห์
โอ้โห
แต่ละวันจะมีธีมแตกต่างกัน
อย่าง Show Girl นี่ก็จะมีวัน
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธครับผมรอดอร้องดีจะมีทุกวันอังคารแต่ถ้าพวกเรา cover กันเองเนี่ยจะมีทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
วันพฤหัสจะมีแขกรับเชิญ
พิเศษ
ก็มีคอนเซ็ปต์ชัดเจน
เลิศเลิศเลิศนะคะ
อุ้ยตายแล้วมันมากเห็นไหมบอกแล้วหมดเวลาแล้วเห็นไหม
ได้ยัง
หมดช่วงนี้
แค่ช่วงพักสั้นๆ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันใหม่
ใจ
น้องตั้มทำหน้าแบบคุยแค่นี้เองเหรอ
คือตั้งไม่หมดเลยครับ
คือของเยอะจริงคุณผู้ชมนะติดตามช่วงหน้าดีกว่านะคะ
ค่ะ เก็บตก
Samsung Galaxy Tab 3 Lite เริ่มต้นเพียง 4,990 บาท
พี่แหม่มคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดคุยกับน้องๆกันต่อ
ค่ะ
น้องอยากได้แท็บเล็ตที่มันฟังก์ชันเยอะ
ได้เลยค่ะ คุณพี่นะคะมีของดีจะแนะนำนะคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
Samsung Galaxy Tab 3 Lite นะคะ ครบครันทุกฟังก์ชันของแท็บเล็ตจาก Samsung ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังดูละครเข้า YouTube เล่นเกมจะแชทจะไลน์ได้หมดค่ะ ด้วยหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ จะทำให้สีสันสดใสให้ความบันเทิงแบบเต็มตาค่ะคุณผู้ชม
ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยโทรศัพท์ได้ด้วยนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าทั้งแท็บทั้งโทรในเครื่องเดียวกันจบเลย
ใช่แล้วนะคะ มาดูที่ราคากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคะ เริ่มต้นเพียง 4,990 บาทสำหรับรุ่น Wi-Fi นะคะ และสำหรับรุ่น 3G นะคะ 6,990 บาทนะจุดๆนี้มันคุ้มมากค่ะ
โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ฟรีเลยนะคะณจุดๆนี้นะคะ
ค่ะ
รีบมาหาเป็นเจ้าของด่วนเลย ขอขอบคุณ Samsung Galaxy Tab 3 Lite ด้วยค่ะ
ด้วยนะคะมาต่อกันที่แขกรับเชิญของเราณจุดๆนี้ พอดี
ผมดูหันมาปุ๊บผมจะพึงเลย
นี่ขายของติดมาเลยทีเดียว
พี่แหม่มขณะที่เรากำลังทำงานกันอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆสี่คนก็แบบว่านั่งมอง
ก็เรียนรู้เอาไว้สินะ
นั่งจ้องไว้นะจ๊ะจ้องอย่างมีสมาธิ
คงต้องเรียนรู้เอาไว้สินะ
น้องตั้มน้องตั้ม
โอ้ยพี่เขาตั้งใจขายกันขนาดนี้เลยเนาะนะคะ
เมาต่อ
เลยครับผมก่อนจะเป็นพิธีกรเคยเป็นเซลล์อะไรพวกนี้
ทำไม ใครบอก
พี่ไม่ได้ทำมาก่อน พี่ทำควบคู่กันไป
อย่าเรียกว่าเซลล์
ค่ะ
ให้เรียกว่า pretty
พี่แปลว่าน่ารัก
ถูกต้องแล้วนะคะ
อ่ะเข้าเรื่องเราดีกว่า
มาถามกันทั้งสี่คนตรงนี้เลยดีกว่านะคะ
ยังไม่ present
ในรายการ
ถามก็มาเลยถามก็มาเลย
ถามว่าในรายการมีอะไรดีๆ ให้เราได้ดูกันอีก เมื่อสักครู่นี้บอกว่ามีอีก2ช่วงใช่ไหม
ครับผมก็นอกจากพิธีกรหน้าตาดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีในช่วงเล่นเกม
พี่ขำเลย
หน้าตาดีนี่คือ
พี่ดอยไม่ไหวแล้ว
ใครพูดอ่ะใครชม
ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเพิ่งตัดไปแป๊บนึง
อะไรอะไรเราให้พี่ดอยพูดความในใจก่อน
ไม่ใช่ ก็น้องตั้มคนเล่นมุกว่าพิธีกรหน้าตาดี น้องกิ่งก็มาแบบจริงๆแบบช่วยกัน
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
มันเข้าไปแบบว่าที่สุดแล้ว
ชอบเรื่องจริงเลยครับ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อหน้าตาดีแล้วไงนะ
ก็เราจะมีแบบช่วงเล่นเกม
ใช่
เกมอะไร
ก็จะโอ้โหเป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องเพลงครับผม
ทุกอย่างเกี่ยวกับเพลงหมด
เขาเรียกว่า music game
ใช่
อย่างเช่นอย่างเกมที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ 3 คำทำเป็นเพลง คือบอกคำมาจากเนื้อเพลงเนี่ยสามคำที่มันแบบว่าอยู่แบบกระจัดกระจายในเพลง แล้วก็ให้เราทายว่าที่พูดมาคือเพลงอะไรเดิน
เนี่ยเหรอ
คลาน
แล้วบิน
เพลงอะไรให้ลอง
ซึ่งตอบได้
พี่กิ่งตอบได้
จริงเหรอ เพลง
คือเพลงอะไร
มีเพลงในโลกเนี่ย
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายพี่แหม่มฟังหน่อยพี่แหม่มงง
ไม่พี่กำลังรออยู่ว่ากว่าไอ้เดินคานบินมันจะออกมาเวลาพี่จะหมดก่อนหรือเปล่า
นั่งย่อยข้อมูล ไม่เดินเดินคลานคลานบินก็บินได้
ก็นึกว่ามันไปอยู่ท้ายๆเพลงน้องร้องจบรายการหมดพอดี นี่คือเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งของเกม
ครับ
ก็เล่นกันเอง4 คนในรายการ
ครับ
แต่ยังไม่หมดยังมีแขกรับเชิญด้วย
อ่า
ทุกวันพฤหัสบดีเราจะมีแขกรับเชิญมา
แขกมาทำอะไร
แขก
มาทอล์กกันมาคุยกัน
เขามาต้องมาแบบมาทอล์กกันแล้วก็มา
แขกก็มา
มาโปรโมทซิงเกิลสิครับ
ขายถั่วเสร็จแล้วก็กลับ
แขกไม่ได้มาขายผ้าไหมหรือโรตีใดๆ
นะคะ
ไม่ได้เผารัดครับผม
เขาก็เลือกเพลงมา cover
คือมาพูดคุย
อันนี้เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
เนี่ยแหละค่ะใช่เขาเลือกเพลงมา
ใช
ใช่
่
cover มาร้องกันสดๆเนี่ยแหละ
อันนี้น้องโน้ต
อันนี้เป็นน้องโน้ตโน้ตพนายังกูลครับ
นี่น้องโน้ต ใช่
เหรอแล้วน้อง
ผม
แขกก็ไม่ได้มานั่งสวยๆจะต้องทำงานไปกับเขา
ใช่
ใช
ด้วย
ครับผมบางที
่
มาใช้แรงงานกันไป
แขกก็เล่นเกม
ใครซื้อกองให้น้องโดมหน่อยสิ
ตีทะลุไป10 ใบแล้ว
นั่งตีโต๊ะอยู่ได้ไม่ใช่
ใช่ก็สนุกสนานมากเลย
อ่า
นี่แหละนี่เป็นบรรยากาศ
ค่ะคือ
ถูกต้องแขกรับเชิญก็มาสร้างสีสันให้พวกเรา
โน้ตมาลกมากวันนั้นดูสิ
เฮ้ยสวยสวยสวย
ลื่นหัวแตกกันมากกว่านั้น
หมายถึงโน้ต อ่ะ
ต่อสิต่อสิต่อ
ดูรกนะดูรกจริงหมายถึงตั้ม
ต่อ หมายถึงหน้ารกเหรอครับ
ดูแบบเขาดูดีตั้มมารกรก
มา
ล้อเล่นโอ
ถามดีกว่าอะไร
อยากเติม
้
ที่ยากที่สุดอะไรที่ยากที่สุดในรายการ
คำว่านะเข้าไปด้วย อะไรที่ยากที่สุดเห
อะไรที่ยากที่สุดเหรอ
ยากสุด
รอ
คือไม่พูดทับกันครับผม
ผมว่า
เออ
การที่ยากที่สุดคือห้ามพูดทับกันห้ามพูดซ้อนกัน
พูดทับกัน คือแต่ละคนเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษหรืออะไรเฉพาะตัวอยู่ที่แบบเราจะต้องแบบแย่งกันพูดออกมาคือบางคนคิดอย่างนี้อีกคนคิดนี้
ค่ะ
ปึ้งมาพร้อมกัน
มาสี่คนมาสี่
สวนกัน
คือมันเหมือนเพื่อนมานั่งคุยกันจนซะจนแบบ
ลาย
ใช่แบบฟังฉันก่อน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 อะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราแย่งกันพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยังไงอะถ้าเกิดว่าเกิด
แล้วพูดชนกันอย่างเงี้ย
พี่คิดว่ามันต้องมีบ่อยๆแน่ๆเลยในรายการ
ก็แล้วแต่คนตัดนะครับผม
แต่มาที่ชนกัน
เราจะพูดไปเลย
พี่ช่วยอะไรเขาเลยเหรอ
ชนกันแล้วก็เบรกบางทีชนกันปุ๊บบางทีจะพูดอ่ะ
เบรกกันเองเบรก
เบรก ให้อย่างเงี้ย
ก็รู้กันต้องแบบต้องมองตาต้องหลังๆต้องรู้กันละเพราะว่าคนตัดจะตีหัวละ
รู้กันรู้กัน
ใช่
นะ
อ๋อมันงานไม่ยากนะ
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วน้องกิ่งกับน้องดิวนี่ถือว่าเป็นพิธีกรรุ่นพี่
อ่าฮะ
นี่สองคนนี้เขาใหม่มาก
ครับ
มีอะไรสอนน้องบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้โห
แทบไม่ต้องสอนนะทำได้ดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องสอนอะไรเลยคือต้อง
ค่ะ
จริง
บอกว่าเป็นพิธีกรครั้งแรกใช่ไหมที่ลงตัวมากคือเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
คืออย่างโดมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านเพลงเยอะมากเขาจะรู้ทุกอย่างคือฉายาของเขาคือโดมโครมค่ะ
ชนยังโครม
คืออยากรู้อะไรคือ search เข้าไปเกี่ยวกับเพลงเนี่ยคลิกทีเดียวเขาจะตอบได้ทันที
เรื่องเพลง
เฮ้ยจริงเหรอ
เขามีความรู้เรื่องเพลงแน่น
เป็นเบราว์เซอร์
ใช
มากจริง่
เพลง
โอ้เหรอ
ๆแล้วก็จะไหวพริบเร็วมากส่วนของตั้มเนี่ยก็คือเหมือนรายการตลกคือ
ถูกต้อง
ค่ะ
ฮา
เขาจะเป็น ตัวฮาตัวสีสันที่สุดเลยในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ขาดไม่ได้นะขาดไม่ได้
ถูกต้องแล้วทุกอย่าง
คือเขาเป็นคนหล่อที่ไม่ห่วงหล่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพี่กิ่งพูดเกินไปหรือเปล่า
ใช่ไหม
เฮ้ยเอาเป็นคนหล่อเลยเหรอ
มาจากรายการเดียวกันโดม
พี่กิ่ง
ให้น้องนิดนึง
อ๋อโอเค
เป็นคนหล่อที่ไม่ห่วงหล่อ
ตั้มชมกิ่งว่าสวยด้วยสิ
พี่กิ่งสวยมากคุณพี่
ยังไงเนี่ย
อ่ะ
มาด้วยกันนะ
มาด้วยกัน
กันทำไมเล่า
การอ่ะ
happy
ก็ happy สองคนนี้เลยนะคะ
เก่งมากค่ะเก่งมาก
ให้พูดถึงกันได้ไหม
ค่ะ
ให้พูดถึงกันนิดนึงน้องโดมพูดถึงเพื่อนๆ3คนก่อน
โอ้ก็ ดีใจครับแต่ละคนเขามีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยซึ่งเราทำงานด้วยแล้วมันแต่ละคนมันไม่ซ้อนกันไม่ทับลายกันแต่ละคนต่างก็มี character ที่มันแตกต่างไปเราผสมกันแล้วมันลงตัวครับก็มีความสุขที่ทำงานครับผม
ผมว่าแต่ละคนน่ะคือที่มันลงตัวกันเพราะว่าแต่ละคนคือ sense ตรงกันมากกว่าเหมือนเวลาพูดอะไรแล้วมันแบบมันสามารถจะสื่อสารแล้วแบบดูเรื่องแบบจังหวะการที่จะเล่นมุกหรืออะไรอย่างเงี้ย
มองหน้าปั๊บ
คือมองหน้าปั๊บรู้เลยว่านี่จะเล่นแล้วนะคืออีกคนหนึ่งคือต้องชงแล้วคือมันทันกันหมดแล้วก็
เข้าใจตรงกันอ่ะ
ใช่เข้าใจตรงกัน get กันแล้วก็เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าพอมันไปด้วยกันได้มันมีความสุขมันก็สนุกทำงานมันก็ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกรักในรายการนี้ก็รักแล้วก็รักที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาด้วย
แต่ถามพี่ก่อนไหมพี่รักเราไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะยัดเยียดความรัก
อุ้ยพูดกับผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอ
รักมากพี่รักมากไม่ได้รักธรรมดาพูดเลย
แล้วยังไงเราจะติดตามรายการ Cover Diver กี่โมงคะวันยังไงอะไรยังไงรายละเอียด
เต็มอิ่มมากๆค่ะรายการของเราใน1ชั่วโมงเต็มๆเลยทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเลยนะคะแล้วก็มันเป็นรายการที่เหมาะกับพวก music lover มากๆค่ะคนที่รักเสียงเพลงเหมือนพวกเราทั้ง4คนเนี่ยคือควรจะดูมากแล้วก็ตั้งแต่7โมงเช้าถึง8โมงเช้าคุณตื่นขึ้นมาก็จะเจอกับอารมณ์ดีๆ
ใช่
สนุกสนาน
ไม่ได้มีทั้งอาทิตย์มีแค่จันทร์ถึงพฤหัสเท่านั้นนะจ๊ะ
ครับ เสาร์อาทิตย์พักความคิดถึงไว้ก่อน
ใช่
คิดถึงกันเยอะๆในวันจันทร์
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เขาแบบตื่นไม่ทันนะตอนเช้า7โมงเช้าก็ไปรอดูกันได้ตอนบ่าย 3อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อมีบ่าย 3
ใช่ค่ะ
ทางช่อง Act Channel ของเรา
ใช่
นะคะ
มาเราดูจากตัวอย่างภาพนี้ทุกคนใช้พลังงานกันเยอะนะ
ใช่ครับผมไม่ธรรมดาโอ้ ตอน
บ้านที่หลับสนิทมาก
ตอนนั้นเราไม่รู้สึก
ว่ากลับไปถึงห้องอ่ะ
แม่ขอยาแก้ยอก2 เม็ด
โอ้ขนาดนั้นเลย
แค่ยอกอ่ะ แล้วนี่เขาเต้นเยอะมากในรายการเหมือน choreographer ในรายการมากเลยครับ
ใช่พี่ก็ว่าผ้าเขาใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะนี่ทั้ง4ท่านนี้ก็เป็นเดอะสตาร์ด้วยพี่ก็ต้องขอย้อนไปนี่เลยไงเรื่องราวเดอะสตาร์ครบ10 ปี
อ๋อ
นี่
10 years of love
ใช่ไปถ่าย MV กันมาแล้วเพลงที่มีชื่อว่า
รักของฉันนั้นคือเธอ
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยตอนไปถ่าย MV เป็นยังไงบ้างสนุกสนานร่าเริงยังไง
ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียว
ฟิ้ง
ก็50คนและเดอะสตาร์แต่ละคนต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานอกจากจะร้องเพลงเก่งพูดเก่ง
เนาะทุกคน
คือรู้สึกว่าอย่าเอาเดอะสตาร์เกินกว่า 3-4 คนมารวมกันน่ะ
ใช่
เพราะว่าผมไปอยู่ในวงสังคมตรงนั้นนะครับ
วงสังคมตรงนั้น
ใช่แล้วผมแบบว่าคนนี้พูดกันนั้นพูดจะฟังใครก่อนดีนะบางทีงงมาก
คือพี่ดิวถึงกับธรรมดาพี่ดิวก็สุดยอดของการพูดเก่งแล้วอะไปอยู่ตรงนั้นพี่ดิวถึงกับ
เงียบเลย soft เลย
ใบ้เลยอะ
แต่ว่าทุกคนเป็นกันเองกันมากคือ บางคนเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนนะเจอกันปุ๊บมันหนึ่งรู้จักกันมา
ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างผมเนี่ยรุ่นน้องไงแบบไม่เคยจะเจอรุ่นพี่มาก่อน
พี่นิกพี่สนเนี่ยผมไม่เคยเจอพอเจอปั๊บเขาแบบ friendly
ใช่ friendly
มาดูแลมาคุยด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันดีมาก
อบอุ่นอบอุ่น
และถ้าเป็นคอนเสิร์ตล่ะคอนเสิร์ตที่เราจะได้ไปดู
โหต้องสนุกมากๆแน่นอนเลย เพราะว่าไม่น่าจะเคยมีคอนเสิร์ตไหนที่คนศิลปินเยอะขนาด 50 คนขนาดนี้
ต้องครับ
และเป็นคอนเสิร์ตที่มันรวมเรื่องราวความรักความอบอุ่นที่อยู่ด้วยกันมาถึง 10 ปีคิดดูสิครับเรื่องราวความรัก 10 ปีมันจะมีมากมายขนาดไหนมันจะมีพลังออกมามหาศาลขนาดไหน
มันไม่ใช่แค่ศิลปินอะคือด้วยแฟนคลับด้วยเนี่ยค่ะที่เขาติดตามเรามาตลอดทั้ง 10 ปีของรายการ The Star เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆแน่ๆ
ช่วยบอกคุณผู้ชมอีกทีนึงว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นในวันที่เท่าไหร่คะ
ครับผมก็คอนเสิร์ตจะมีในวันที่ 28 แล้วก็ 29 มิถุนายนนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
ใช่แล้วค่ะ
รีบซื้อบัตรรีบซื้อบัตรเลย
ถ้าพี่ไม่มีบัตรยังพอมีอยู่ไหม
คือตอนนี้บอกไว้เลยว่า 2 รอบเนี่ย28 กับ 29 29เหลือนิดเดียวแล้วจริง
28หมดแล้วเหรอ
หมด
หมดไปแล้วค่ะเต็ม
มีค่าดังเพชรยอดมงกุฎเลยอะครับ
บัตรวันที่ 29 เหลือน้อยมากแล้วจริงๆต้องไปรีบไปหา
เรามีบัตรต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ ต้องเก็บไว้ใต้หมอนเก็บไว้ในเซฟเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
กำแน่นๆกำแน่น
บัตรหายากจริงๆนะคะ แต่หาได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ยังพอหาได้อยู่นะคะ
มาปิดท้ายไปกันที่ 5 ปีแอคกันบ้าง
ค่ะไปไหมไปไหม
ไปแน่นอนค่ะเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ Act Channel อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องไปมอบเสียงเพลงแล้วก็ความสนุกสนานที่แบบว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนในงานนี้ค่ะ
นี่นะคะจำได้ไหมงานเรามีเมื่อไหร่
วันที่ 18 พฤษภาคม
ค่ะ
เก่งมาก
ให้น้องบอกเพราะว่าเจ๊จำไม่ได้นะคะ
เมื่อกี้ผมเหลือบตาบนแล้วนะผมมีจำได้ไหมผมแบบ
จำได้จำได้
วัดใจกัน
สี่คนนี้ทำอะไรบอกได้ไหม
โอ้ยต้องมีความสนุก
ใช่ เดี๋ยวเราไปซุ่มซ้อมของเราก่อนดีกว่า
ตอนนี้กำลังซุ่มอยู่
ใช่ค่ะ วันที่ 18 เดี๋ยวไปเจอกันที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ
ใช่แล้วนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมแล้ววันนี้เราก็มีบัตรมาแจกด้วย คือจะบอกว่างานแบบว่า5 ปี 5 ปี 5 แอคของเราเนี่ยนะคะ คือดูฟรีอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าเราจะมีแบบบัตรเนี่ยสำหรับที่นั่งพิเศษ ได้นั่งเก้าอี้ VIP นั่งแบบว่าเกาะติดดาราอะไรอย่างนี้
เป็นโซฟานิ่มมาก
นิ่มมาก สบายมาก
ไม่ต้องไปยืนที่ขาแข็ง
ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนเราผูกคุณติดกับเก้าอี้ไว้เลย
ผูกด้วยเหรอ
อะไรนะคะ
ผูกเลยเหรอ
กลัวเดินหนีนะคะ เราให้เก้าอี้คุณไปเลยจริง ๆ วันนี้เราให้2รางวัล รางวัลละ2ใบนะคะ
เลย4 ใบ
จริง
น้องมีแล้วน้องไม่ต้องให้คุณผู้ชมไป
ผมอยากนั่งดูไงอยากนั่งดู
น้องไม่ต้องนั่งเก้าอี้น้องนั่งพื้นเราเป็นเจ้าบ้าน
เรานั่งบัตรเสือ
แขกนั่งบนเก้าอี้
เราให้แขกนั่งเก้าอี้เจ้าบ้านนั่งพื้นนั่งเสื่อโอเคปะ
แล้วให้ส่งมาแค่นี้อะฮะ4642555
อยากได้บัตรก็ขอมา
แค่นั้นเองๆส่งมาแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ ง่าย ใช่แล้วนะคะ แล้วก็มีนิดนึง เวลาที่เราได้คุณผู้ชมได้รับติดต่อไปแล้วว่าได้บัตรใช่ไหมคะ ให้มารับบัตรที่หน้างานนะนั่นก็คือที่ซีคอนสแควร์นะคะ เวลา 10:30
ค่ะ
คือตอนช่วงเช้านะ ไปจนถึงตอนเที่ยง ถ้าเกิดว่าเลยเที่ยงไปแล้วไม่มารับบัตรตัดสิทธิ์เลยใช่
วันหายากไงเนาะ
ใช่แล้ว
น่าอินมากเลย
ขอขอบคุณ
สิทธิ์ให้ไปนั่งเสื่อเลย
ใช่แล้ว
มานั่งด้วยกันนั่งเสื่อ
เดี๋ยวช่วงนี้พี่ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะคะ AS3G 2100 ค่ะ ยำยำอร่อยเข้มข้นจากส่วนผสมจริง Eucerin Collect and Cover Stick นะคะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน GMMZ กล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิง และศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์
นะคะ วันนี้ให้น้องๆนะคะ ฝากผลงานก่อนที่เราจะลากันไป
อ่าฮะ
เอาใครเป็นตัวแทนดีคะ
พี่โดมเลย
ก็ฝากนะครับ 10 ปีเดอะสตาร์นะครับ มีทั้งอัลบั้มด้วยนะครับ เดี๋ยวอัลบั้มจะวางแผงวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับ กับอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์มีเพลงรักความหมายเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเพลงรวมด้วยรักของฉันนั่นคือเธอ
ใช่แล้วค่ะ
คอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตด้วย 10 ปี The Star ครับ 10 Years of Love The Star in Concert
ครับผม
ก็ฝากกันด้วยรับรองว่าสนุกแน่คุ้มแน่
ใช่ค่ะ 28 และ 29 นี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากติดตามพวกเราในรายการ Cover
ดีเวอร์
กี่โมงกี่โมง
ครับผม
7โมงเช้าถึง8โมงนะครับผมแล้วก็มีrerun บ่าย3โมงถึง4โมงเย็นนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีทางช่อง Action Channel ครับผม
นะคะวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณทุกข้อมูลขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆใน SMS ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่วงเกินอะไรไปขอโทษด้วยนะคะ
นะคะ
เราควรจะพูดแบบนี้ในรายการเนาะ
ใช่ของเราเนี่ยเยอะเลย
เราควรจะพูดแบบนี้
ทำท่ารายการพี่เหมือนเดิม
ได้ไหมอ่ะ
อุ๊ยง่ายๆไปนะ พวกเราทุกคนลาไปแล้วนะคะกับรายการ
สองสาวเล่าเรื่องอี สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิม รักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุก